สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเห็ดหอม นี่ครับวัตถุดิบของเราก็คือปลาบู่ เอามาขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็ เอามีดบ้างๆไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันสุกง่ายขึ้น ล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ล้างด้วยน้ำหลายน้ำนะครับ แล้วผักที่เราใช้ก็จะมี ขาดไม่ได้เลยขิงซอยแล้วก็เห็ดหอมเราเอาเห็ดแห้งเราไปแช่น้ำก่อนเนาะ แล้วก็มาหั่น แล้วก็มีพริกแดงซอยกระเทียมทุบให้พอบุบๆนะครับ ต้นหอมซอยเป็นชิ้นยาวๆหน่อย แล้วก็มี ขึ้นช่าย นี่ทำสูตรแบบง่ายๆนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการ ปรุงน้ำราดนะครับ เราจะเอาผักวางไว้แล้วก็เอาน้ำราดเลย เริ่มต้นด้วยซีอิ๊วนะครับ กะเอานะ ประมาณ 3-5 ช้อนน้ำตาล ก็ใส่นิดนึงประมาณ 1 ช้อน แล้วก็ ซอสหอยประมาณนะ เป็นน้ำราด ง่ายๆเลย แล้วก็คนครับให้ละลายให้น้ำตาลละลายนะครับ เป็นใช้ได้ครับผมเอาไว้ราดปลาราดกับผักนะครับ เริ่มต้นด้วย ขิงวางเลย แบบนี้นะครับ วางรอบๆวางบนตัวก็ได้ วางบนตัวเขาหน่อยนึง เห็ดหอม เราจะเน้นเห็ดหอมเยอะเลยนะครับ ทำให้กลิ่นมันหอมมากเลยเห็ดหอมเนี่ยเวลานึ่งเวลาสุกแล้วเนี่ย ระหว่างนี้เราก็ ต้มน้ำรอเลยครับ ต้มน้ำหม้อซึ้งรอเลย หม้อนึ่งรอเลย โรยด้วยพริก นี่ครับ เทียม วางไปเลยครับ เทียมพริก ผักล้นๆเลย เพิ่มความหอมและดับคาว แทบไม่เห็นตัวปลาเลย ตามด้วย หอมกับขึ้นช่ายครับอยู่บนสุดเลย หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ราดด้วย น้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับเนี่ย ราดลงไปเลยให้มันโดนตัวปลาด้วยโดนผักด้วย นี่ง่ายๆครับ ครับผมเรียบร้อยครับปลาบู่นึ่งซีอิ๊วของเราเตรียมลงหม้อนึ่งได้เลย นี่ครับอันนี้คือก่อนนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังนึ่งจะเป็นแบบไหนครับใส่หม้อเลย ใช้เวลานึ่งสักประมาณ20นาทีครับไปดูกัน ครับผม เสร็จแล้วก็ เอาปลาลงไปเลยนึ่งเลยใช้เวลานึ่งสักประมาณ20นาที เนี่ยปิดฝารอเลยรอดูเลย ใช้เวลานึ่งสัก20นาทีครับผม รอดูกัน จับเวลาเลย20นาที ปลาบู่ก็สุกง่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับครบเวลา20นาทีมาเปิดดู โอ้โห ดูเสร็จเรียบร้อยครับ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วเห็ดหอมของเรา ใช้เวลานึ่งน้ำเดือดๆ ไฟแรงๆประมาณ20นาทีครับ เนี่ยดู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 เนื้อดูเนื้อ ดูครับเนื้อขาวๆเลย ถึงเวลาไปชิมกัน ครับ มาดูกันครับ เนื้อเขาจะสวยขาวแค่ไหนโอ้โหดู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  ดูเขาดู ดูเนื้อดูเนื้อ ขาวๆแบบนี้เลย ดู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  ใครเคยกินเนื้อปลาบู่ที่สุดยอดแล้วครับ เนื้อเขาจะหวานหวานเด้งๆนะครับ ผักน้ำราดหน่อย นี่เห็ดหอม มีผักติดมานิดนึง ครับขาวๆเด้งๆเลย ถึงขั้นตอนการชิมครับผม นี่ดูเนื้อครับ ขาวๆมีเห็ดหอมด้วยมีต้นหอมด้วย มีขิงซอยครบ เนื้อขาวๆหวานๆน้ำหอมนะครับ ชิมดูชิมดู